กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผมอาจารย์วูดดี้จากทีมงานถั่วงอกเทวดา สำหรับวันนี้ ได้นำความรู้ มาให้ท่านเหมือนเดิมแต่ สำหรับวันนี้เป็นคลิปที่พิเศษนิดหนึ่งนะครับผม เนื่องจากว่า เดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลวันพ่อแห่งชาติ นะครับ วันที่ห้าธันวาของทุกๆปีเป็นวันที่สำคัญที่สุดของเราชาวไทย นั่นอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับ สำหรับวันพ่อปีนี้ผมมีเรื่องประทับใจเรื่องหนึ่งสำหรับ คนที่เป็นลูกนะครับ ผมได้รับโทรศัพท์จาก น้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ คือ น้องฮาวี่นะครับน้องธีรพันธ์ แพรขาวอยู่ที่ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ น้องเขาได้โทรศัพท์มาหาผมบอกว่าอาจารย์ครับผมทำถั่วงอกมานานหลายสูตรหลายวิธีการแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ อาจารย์มาหาผมหน่อยได้ไหม ซึ่งตามที่ผมได้ฟังเสียงแล้วเนี่ย เอ๊ะเด็กคนนี้อายุยังน้อยอยู่นะครับเขาอายุเพิ่งสิบเก้าปีเองนะครับอายุยังน้อยมากเลย นะครับก่อนที่ผมได้มานั่งพูดคุยกับท่าน ผมได้ไปคุยกับเขามาแล้วนะครับเพิ่งจะอายุสิบเก้าปี อยากทำถั่วงอกแต่ไม่ประสบความสำเร็จ วันนั้นผมก็เลยบอกว่าน้องอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมถ้าอยากทำถั่วงอกจริงอ่ะ ถั่วงอกมันทดลองไม่ได้มันต้องทำจริงส่งจริงเอาของจริงไปให้ลูกค้าดู แล้วเขาถามผมว่าอาจารย์ครับผมจะทำยังไงก่อนที่อาจารย์จะมา ด้วยความ ผมก็ไม่มั่นใจว่าน้องคนนี้เขา เขาพูดจริงหรือพูดเล่น ด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแล้ว มัน ยังไม่มีความมั่นใจสำหรับผมนะครับตามตามที่ผมฟัง ผมก็บอกว่าให้น้องสร้างโรงโรงเพาะถั่วงอกไปก่อนนะครับสร้างเอาสูงๆไว้ก่อนนะสร้างโรงเพาะถั่วงอกเสร็จเมื่อไหร่โทรมาหาผมแล้วผมจะเดินทางไปหา ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับอาจารย์ค่าใช้จ่ายมี ต้องผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมก็บอกไป ปรากฏว่า ผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์น้องคนนี้เขาโทรมาหาผมนะครับ อาจารย์ผมพร้อมแล้วครับ ผมพร้อมที่จะจ่ายเงินอาจารย์แล้วอาจารย์มาทำให้ผมประสบความสำเร็จหน่อยผมไม่อยากลองผิดลองถูก ผมได้เดินทางไปหาน้องคนนี้ไปพูดคุย ท่านเชื่อไหมครับ เด็กคนนี้มาขอเป็นเพื่อนใน Facebook ในเพจ เอส ที พี ค้าถั่ว นะครับในเพจของถั่วงอกเทวดา มาเป็นปีแต่ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้นะครับก็คือใครมาขอเป็นเพื่อนใครขอมาขอความรู้เราก็เปิดรับตลอด ปรากฏว่าผมได้ไปสอบ สอบถามเขาแล้วก็พ่อแม่ของเขาเด็กคนนี้ทำการเก็บเงิน นะครับไปเข็นผักที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ไปเป็น ลูกน้องเข็นผักใส่รถมีคนมาส่งมาสั่งผักแล้วเข็นผักขึ้นไปส่ง ได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาท ใช้เวลาเก็บเงินอยู่หนึ่งปี ได้เงินหนึ่งแสนบาท เด็กอายุสิบเก้าปีนะครับได้เงินหนึ่งแสนบาทแล้วโทรมาหาผมอาจารย์ไปทำโรงเพาะถั่วงอกไปทำโรงงานถั่วงอกให้ผม ให้ผมประสบความสำเร็จหน่อย ผมเห็นแล้วผมทึ่งนะครับซึ่ง มันเป็นความคิดของเด็กที่ไม่ใช่เด็กอายุสิบเก้าปีทำไมถึงได้มีความคิด ทำไมถึงได้มีความหวังมีความมุ่งมั่น ในการสร้างอนาคตในวัยขนาดนี้ ผมเลยได้เดินทางไปไปไปพูดคุยไปเห็นพื้นที่ ไปคุยกับพ่อแม่ของน้องคนนี้นะครับ ที่ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก นะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมีสองตอนนะครับเริ่มต้นพอผมเห็นแล้วผมไม่รอช้า ได้ฟังแล้วไม่รอช้าเลยครับ ผมเต็มใจที่จะทำให้น้องเขาประสบความสำเร็จ อี พี หนึ่งเบื้องต้นนี้เดี๋ยวเราไปที่ อำเภอองครักษ์พร้อมๆกัน
ขณะนี้ผมได้เดินทางมาถึงอำเภอองครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายกก็วันนี้เป็นวันเริ่มต้น ที่จะได้ทำการ ประกอบระบบน้ำติดตั้งระบบน้ำนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น สถานที่ที่เราจะทำการเพาะถั่วงอก ตรงนี้ น้องฮาวี่เขาได้ทำ เป็นโรงเรือนไว้รอนะครับเป็นโรงเรือนสำหรับเพาะถั่วงอกแล้วก็มีการ ควบคุมทางน้ำ เนี่ยครับเริ่มต้นใครที่จะทำถั่วงอก เบื้องต้นสำหรับ โรงเรือนนะครับ ผมขอแนะนำว่า ให้ทำสูงๆแบบนี้ไว้นะครับ การที่เราทำสูงๆไว้ มันจะง่ายต่อการเพาะถั่วงอกแล้วก็ ผลผลิตของเราออกมาก็จะได้ผลดีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำขนาดห้าร้อยลิตรนะครับมีอยู่สามใบที่ทาง ทีมงานถั่วงอกเทวดาได้จัดเตรียมมา เดี๋ยวเราดูวิธีการไปพร้อมๆกันนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นโครงทั้งหมดเป็นโครงไม้นะครับ เราก็จะทำการปรับปรุงต่อเติมด้วย ด้วยโครงไม้เหมือนกัน แทงน้ำขนาด สองพัน ลิตรนะครับ แทงน้ำขนาด สองพัน ลิตร ทำการติดตั้งบอลวาล์วก่อนอันดับแรก แล้วก็เราก็มาต่อน้ำเข้า นะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งปั๊มน้ำต่อไปมาพูดคุยกับน้องฮาวี่ซะหน่อยครับ ชื่อเล่นชื่อฮาลาวี่นะครับ
ครับ
พอดีมันยาวเกินไป <laughs> ผมก็เลยเรียกฮาวี่ น้องธีรพันธ์แพรขาวนะครับ เป็นอายุแค่ สิบเก้า ปี เป็น เยาวชนที่น่าเอาเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างนะครับ ในการคิดอยากจะทำถั่วงอก เก็บเงิน ปีกว่าๆได้แสนหนึ่ง ไม่ขอพ่อแม่แม้แต่บาทเดียวนะครับ ลงทุนทำถั่วงอก สวัสดีครับ น้องฮาวี่
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับ เป็นไงมั่ง
ก็
โรงงานใกล้เสร็จแล้วนะ
ครับ ก็ดีใจครับ พอเห็นแล้วก็ดีใจครับ ดีใจ
เอ่อ ครับ แล้วตอนตอนแรกนี้ติดต่ออาจารย์ยังไงไป
ก็
ไปเห็นใน Facebook หรือหรือ
ก็ดูใน
YouTube
YouTube อะครับ ดู ดูตามใน YouTube นะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆ พอ พอมาเจออาจารย์ก็ลองดูหลายๆช่อง พอหลายๆช่องก็เกิดความมั่นใจครับ ก็เลย ตัดสินใจเลยครับโทรถามหาความรู้เลยครับ
อ๋อ ก็เลยไว้ใจให้อาจารย์วูดดี้มาทำโรงงานให้เนาะ
ครับ ไว้ใจมากครับ แล้วก็โทร
ดีครับ ดีดี ปกติแล้ว ฮาวี่นี้ไป ตื่นตั้งแต่ตีไหนนะ
ผมก็ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งครับ ไปขายผักตอนตีหนึ่งครึ่ง
ตื่น อ๋อ ไปขายผักที่ตลาด
ใช่ครับ ใช่
ที่ตลาดบางน้ำเปรี้ยว
ใช่ครับ ไปขายผักที่ตลาดบางน้ำเปรี้ยว
ในส่วนในส่วนเงินที่เราเก็บหอมรอมริบมานี่ก็คือเงินทำ ทำงานที่ไปเข็นผักนี่เนาะ
ใช่ครับ เก็บ จากเงินจากไปเข็นผักเนี่ยแหละครับ เก็บ
อ๋อ โอเค เป็นตัวอย่างของเยาวชนรุ่นใหม่
ครับผม
น้องฮาวี่ไอ้โรงเรือนของเราเนี่ยเราเราทำเองใช่ไหม
ก็ทำเองครับ แต่เป็นจ้างเขามาด้วย แล้วก็ครอบครัวทำด้วย
อ๋อ ในการเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญไอ้ไอ้ตัว โรงเรือนเนี่ย
ครับ
นะครับ อันนี้ลงตัวถือว่าลงตัวมาก
ครับผม
นะครับ สุดยอดเลย ก็ทุกอย่างมันต้องลงทุนอ่ะนะ
ครับผม
อันนี้ถือว่าลงตัว
อยากได้ปลาใหญ่ต้องใช้เหยื่อใหญ่หน่อยครับ
<laughs> ดี สุดยอดสุดยอดนะ ไม่มีอะไรไม่ได้ลงทุนครับ
ครับผม
ครับคิดใหญ่ได้ใหญ่ คิดเล็กได้เล็ก นะครับ เป็นมันเป็นของธรรมดาของนักสู้
ใช่ครับ
นะครับ โอ้สุดยอดมาก ครับการติดตั้งระบบน้ำฟาร์มถั่วงอก ที่อำเภอองครักษ์วันนี้ ก็เกือบจะเสร็จแต่ก็ผ่านไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การติดตั้งระบบกระบะระบบน้ำ นะครับ ทุกอย่าง ผ่านไปด้วยดี การติดตั้งปั๊มน้ำ นะครับต่อเข้ากับแท้งน้ำ สองพัน ลิตร ก็ทำการเทสมีตรงไหนที่มันรั่ว เราก็ทำการแก้ไขก่อนที่จะทำการเพาะปลูกจริงนะครับ ครับแท้งน้ำก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยถังน้ำสำหรับในการล้างถั่วงอก ของเราก็เข้าที่ เหลือในการ ที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่องนะครับก็คือการเทสน้ำ และก็ความมืดความสว่างความเย็นนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการ เทสน้ำ นะครับฟาร์มของน้องฮาวี่ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยดีนะครับน้ำปริมาณของน้ำความเย็น ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่ในส่วนที่เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับก็คือความสว่าง การทำถั่วงอกระบบกระบะนี้ ไม่ต้องการความมืดมากก็จริง แต่ในส่วนที่เราทำการเพาะปลูกนี้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้จำเป็นต้องมืดนะครับเพราะว่ามีผลกับ กับความอ้วนความยาวของถั่วงอกด้วย ครับหลังจากนี้ เราก็จะทำการ ขึงสแลนนะครับใช้โดยใช้สแลนสีดำ เป็นการบังแสงแดดเนี่ยแสงแดดมาเต็มๆแบบนี้ถือว่า เพาะปลูกไม่ได้นะครับ เราต้องทำการแก้ไขเรื่องแสงแดดก่อน ความสว่างก็ได้ ได้ได้ก็เลยรบกวนคุณพ่อว่า เหมือนที่ว่าเลยครับซอยไม้ตั้งแต่นู่นเลยครับเพราะว่าตรงนี้เราทำงานกลางคืนใช่ไหมครับ เราทำงานกลางคืนมันจะได้ทานยุงด้วยซอยไม้รอบเลย รอบมันถึงปกติแล้ว ฮาวี่นี้ไป ตื่นตั้งแต่ตีไหนนะ
ผมก็ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งครับ ไปขายผักตอนตีหนึ่งครึ่ง
ตื่น อ๋อไปขายผักที่ตลาด
ใช่ครับ ใช่
ที่ตลาดบางน้ำเปรี้ยว
ใช่ครับ ไปขายผักที่บาง ตลาดบางน้ำเปรี้ยว
ในส่วนในส่วนเงินที่เรา เก็บหอมรอมริบมานี่ก็คือเงินทำ ทำงานที่ไปเข็นผักนี่เนาะ
ใช่ครับ เก็บ จากเงินจากไปเข็นผักเนี่ยแหละครับ เก็บ
อ๋อโอเคเป็นตัวอย่างของเยาวชนรุ่นใหม่
ครับผม
นะครับนี่คือ วันพ่อปีนี้นะครับ นี่คือของขวัญชิ้นที่ดีที่สุดของพ่อแม่ของน้องฮาวี่ นะครับมีลูกกตัญญู อยากจะให้เป็นแบบอย่างตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน นะครับตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมยังนำเสนอในตอนต่อไปของน้องฮาวี่ คือตรงนี้ยังขาด นิดนึงนะครับ
ครับผม
ยังขาดความมืด
ใช่ครับ
แล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนวิธีการล้าง นะครับเราจะต้องมาทำการ เรียนรู้กันเพิ่มเติมอีก
ครับผม
สำหรับคลิปในตอนที่หนึ่งคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
ขอบคุณน้องฮาวี่มากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ